ระบบการตั้งค่าเสียงแบบใหม่ โดยเพิ่มตัวเลือกเสียงแยก อย่างเช่น เสียงบล็อก สิ่งมีชีวิต หรือมอนสเตอร์ ตอนนี้สามารถเปิด Ray Tracing บน Windows 10 ที่มี Ray Tracing Hardware เท่านั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบ Render Dragon ซึ่งเป็นกราฟิก Engine ใหม่ Render Dragon ได้รับการพัฒนาโดยทีมกราฟิก Mojang Studio เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความเสถียร และความยืดหยุ่นให้กับเกม โดย Render Dragon พร้อมใช้งานสำหรับฮาร์ดแวร์เช่น Xbox และ PlayStation ตั้งแต่ปี 2019 เคยวางแผนที่จะนำ Render Dragon ไปใช้กับแพลตฟอร์ม Minecraft Bedrock ทั้งหมด รวมถึงอุปกรณ์ในมือถือในอนาคต และที่สำคัญได้เปิดตัว Ray Tracing อย่างเป็นทางการแล้ว Minecraft Community Celebration ส่งท้ายปีกับของขวัญฟรีสำหรับ Bedrock และ Java โดยใน Bedrock จะปล่อยไอเทม Map และ Character Creator ใหม่ ตลอด 4 สัปดาห์ที่ Marketplace ในประจำวัน ตั้งแต่ 8 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ปี 2564 ตอนนี้ Founder Cave จะปรากฏในแถบเสื้อคลุมของ Character Creator อีกครั้ง Dragon Egg สามารถ drop เป็นไอเทมเมื่อถูกระเบิด Dust Path หรือในชื่อเดิมของ Grass Path สามารถทำได้โดยใช้ Hoe อย่างเช่น Dirt Podzol Mycelium Colored Dirt และ Glass Zombified Piglin ถูกปรับเปลี่ยน texture ล้ำสมัยได้ถูกต้อง ถ้าหากรายงานข้อมูลอัปเดตทั้งหมดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ